นั่งเก็บเพชรดำมาตาม map หลายวันแล้วครับ เฮ้ย แล้วในที่สุดก็เหลือคลิกสุดท้ายพอดีนะที่จะเอาเพชรดำมาสุ่มนะฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเฟนริวซันสองดาวใช่ไหม คือซันมีสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็คือถ้าเกิดไม่ได้ครั้งนี้เนี่ย เนี่ยการันตีเนี่ยเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเนี่ยอีกครั้งเดียวเนี่ย ถ้าไม่ได้ซันจะเลิกเล่นเกมนี้ถาวรแล้วนะฮะ สุดท้ายแล้วจริงๆ ถ้าเกิดแบบไม่ได้ก็คือจบนะครับ คือเพราะว่า <laughs> เก็บเพชรมาหลายวันมากนะครับ กว่าจะครบ แปดสิบ เนี่ย เออ คือมันสองดาวค้างมาตั้งนานนะฮะ อืม เฮ้ย โอ้ย ได้ทำไมวะ นี่กะจะเลิกเล่นแล้วนะเนี่ย ได้ซะงั้นนะฮะ คือปกตินี่แบบ หลุดเลทนะ แต่ทำไมรอบนี้กะจะเลิกเล่นมันได้วะ <laughs> ที่สุดก็ได้สามดาวครับ โอ้โห คือค้างสองดาวมาตั้งแต่ตอนที่มันมาวันแรกอะ แล้วก็ค้างงั้นมาตั้งนาน จนรู้สึกว่าเฮ้ย มันค้างอีกดาวเดียวอะ ถ้าเราเก็บเพชรไปเรื่อยๆอะ มันจะได้ไหม คือถ้าเกิดไม่ได้เลิกเล่นจริงนะ ขายดีเลยอะไรเงี้ย แต่มันได้ว่ะ อ่ะ ในเมื่อได้ครับก็ลองมาจัดดูหน่อยนะครับว่า damage มันจะเป็นไงนะฮะ เวลาสามดาว คือเวลาสามดาวเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์กันตายอยู่ระยะหนึ่งนะ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์แหละเนาะ คือถามว่าเราอ่านไหม ก็ไม่ค่อยอ่านหรอกครับ อ่านแล้วก็อ่านไม่ละเอียดด้วย เออ แต่ในเมื่อมันได้ก็ นี่ฮะ ข่วนกระจุยฮะ นี่หมาเฟนริวข่วนเข้าไป ข่วนเข้าไปนะฮะ อันนี้เราเล่น comp rainbow นะครับ ก็มี Saki นะฮะ หนึ่งดาว แล้วก็พัดหกดาวนะครับ แล้วก็เฟนริวเนี่ยสามดาวนะ เพิ่งได้มาหมาดๆเมื่อสักครู่เลยนะครับ แต่ความยากของเฟนริวเนี่ยคือมันตีระยะใกล้นะฮะ ถ้าเรากด ulti ไม่ทันนะฮะ <laughs> การตีวาคิลลี่มันจะยากมากนะครับ ฉะนั้นก็ต้องกด ulti ให้ทันนะ เพื่อให้มันเป็นตัวม่วงๆนะครับ เราจะได้ตีมันได้นะ อืม เนี่ย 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 มันบินละ มันบินละ ยากละนะฮะ แล้วเราก็มัวแต่ดูไอ้นี่ไง ตอนกด ulti อ่ะ เออ มัวแต่ดูนะฮะ ไม่ดูเลยว่า monster มันบินไปตรงไหนนะฮะ อืม โอเคครับ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ แต้มสูสีกับอันดับหนึ่งนะฮะ ดูสิว่า เราหรือเขานะฮะ จะเป็นอันดับหนึ่ง เราจะยอมไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราคือเฟนริวฮะ สามดาว จัดเข้าไปฮะ หมาเฟนริว น้องหมาเนย น้องหมาเนย ตัวม่วงแล้ว ตัวม่วงแล้ว ระวังฮะ ระวัง หมุนมือหมุนมือเหรอ อี damage มัน มันข่วนมันดีเหมือนนะเพื่อนๆ เล่นสาย rainbow เนี่ย แต่ซันยังกดไม่คล่องนะครับ ก็ต้องอาศัยให้ผู้เล่นอื่นสอนนะฮะ แต่พอเล่นแล้วมันสนุกจริงเพื่อนๆ ไอ้เฟนริวเนี่ย คือมันเล่นเป็น damage หลักตัวเดียวเลย ส่วนอีกสองตัวเนี่ย เป็นตัว sup นะฮะ แค่มากลางวง แล้วก็เอาผลของหนึ่งดาวของ Saki แค่นั้นเองฮะ สาย rainbow นอกนั้นก็ข่วนรัวๆครับ อืม แต่ตัวนี้ง่ายนะฮะ เพราะว่า มันอยู่ภาคพื้นดินนะฮะ แล้วมันก็ไม่ได้มี skill อะไรที่แบบว่าน่ากลัวนะฮะ สำหรับตัว นี้นะ ฟลิกเนี่ย ก็ข่วนมันไปยาวๆได้เลยครับ ไม่กลัวนะ ไอ้พวกตีระยะใกล้อะ แต่พอเจอตีระยะไกลอะ โอ้โห เฟนริวจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ตอนแรกคิดว่าเทียนหลางยากแล้วนะ เฟนริวน่าจะยากกว่า เทียนหลางมันยังมีพุ่งไว้ข้างหน้าใช่ป่ะ แต่เฟนริวเนี่ยมันแบบ มันตีอยู่กับที่อ่ะ เออ มันเหมือนมัน ถ้าใครเล่น อาร์ โอ วี มันเหมือนนาคอสใช่ป่ะ คือการเล่นนาคอสเนี่ย มันกด ulti ใช่ป่ะ มันจะฟุบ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 ใช่ป่ะ เออ คล้ายๆกันนะฮะ คือมันต้องอยู่กับที่อย่างนั้นอ่ะ แต่ถามว่ามันพริ้วไหม มันพริ้วนะฮะ การเล่นก็โอเคเลยนะฮะ คล้ายๆกับการเล่นนาคอสนะฮะ ต้องกด back นะฮะ สไลด์ถอยหลังออกมาแล้วกดเข้าไปตีนะครับ มันจะขึ้น ulti ขึ้นมานะ เหมือนนาคอสเป๊ะเลยนะฮะ ยังไงก็ ลองไปเล่นดูแล้วกัน รู้สึกว่าเราจะเป็นอันดับ หนึ่งนะฮะ โอ้โห ก็ต้องเข้าใจอะนะ พี่เพิ่งได้สามดาวมาน้อง <laughs> โอเคครับ ก็ โอเคนะฮะ ถือว่าก็ต้อง รับกรรมเล่นต่อไปนะฮะ เลิกไม่ได้ เพราะดันสุ่มได้ซะงั้นนะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ